สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม 2023 มีฟุตบอลมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์กันหลายคู่ครับ วันนี้ใช้เวลานิดนึง ขอใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่จะพยายามรวบรัดตัดตอนให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครมีเวลาดูเรามากน้อยขนาดไหนเนาะบางคนอาจจะติดธุระอาจจะยุ่งนะครับ แต่สละเวลามานั่งดูรายการผมสักนิดหนึ่งนะครับ กับ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันครับ วันนี้ก็ฟุตบอลหลายลีกเลยนะครับผมบางลีกก็เริ่มเปิดฤดูกาลกันแล้วนะครับ เริ่มจากไทยลีกก่อนเลยครับ มีสุโขทัยกับตราดนะครับ บุรีรัมย์กับลำพูนนะครับพรีเมียร์ลีกมีแอสตันวิลล่ากับเอเวอร์ตันเวสต์แฮมกับเชลซีลาลิกาสเปนบาร์เซโลนากับกาดิสเบติสกับแอตมาดริดคิโรนากับเคตาเฟ่เกาโชซัสซัวโลกับอตาลันตาโรม่ากับซาแลนิตาน่าเกรเช่กับลาซิโออูดิเนเซ่กับยูเวนตุสบุนเดสลีกาเยอรมันยูนิโอนเบอร์ลินกับไมน์05ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกับดาร์มสตัดท์ลีกเอิงฝรั่งเศสลีลกับน้องเลออาฟกับแบรสเปรเบทัตฮอลแลนด์ทเวนเต้สโววาลไวอักมาอูเทคกับฮีเลนวีนแล้วก็สปาร์ตาเฟนูดวิเคราะห์ไปแล้วนะครับในชัยชนะทีมเดียวนะครับสปาร์ตากับเฟนูดนะอยากรู้ว่าผลออกมาเป็นยังไงก็ไปดูกันได้นะครับ แล้วก็เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนอริชกับมิลวอลลีก2เยอรมันโฮไซคิวกับมักเดบวกบาชวายชาวเก้โอเค วิเคราะห์ไทยลีกนะครับสุโขทัยตราดใช่ไหมเล่นที่บ้านสุโขทัยสุโขทัยเหนือกว่า 0.5 สเต็ปชี้ไปที่ตราดครับไม่แพ้บุรีรัมย์กับลำพูนวอริเออร์โอ้โหไม่เหลือครับบุรีรัมย์เหนือกว่าลำพูนวอริเออร์2สเต็ปชี้ไปที่บุรีรัมย์ครับจะยิงกระจุยครับกระจายอ่ะ 2-0 3-0 4-0 5-0 อะไรอย่างเงี้ยถล่มอาจจะโดนยิง 5-1 4-1 3-1 ก็ยังขาดอยู่ดีชี้ไปที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมส่วนพรีเมียร์ลีกแอสตันวิลล่ากับเอเวอร์ตันแอสตันวิลล่ากับเอเวอร์ตันแอสตันวิลล่าเหนือกว่า 0.75 สเต็ปชี้ไปที่เอเวอร์ตันครับผมว่ามีสิทธิ์เสมอนะครับหรือดีไม่ดีบุกมาชนะนะครับหรือถ้าแพ้ก็แพ้ดอกเดียวเหมือนที่นิวคาสเซิลแพ้เมื่อคืนนะครับเพราะวิลล่าทรงยังไม่ค่อยดีเกมแรกแพ้ 1-5 ยับไปนิดนึงนะครับเกมนี้ผมว่าวิลล่าเขาคงต้องค่อยๆฟื้นตัว นะครับอาจจะเอาเสมอไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ นะครับ เวสต์แฮมกับเชลซีเวสต์แฮมเหนือกว่าเชลซีป่ะครับอ๋อเชลซีเหนือกว่า เชลซีเหนือกว่าเวสต์แฮม 0.25 สเต็ปชี้ไปที่เวสต์แฮมครับไม่แพ้คาบ้าน นะครับ มองมุมไหนเวสต์แฮมก็ไม่น่าแพ้ครับไม่เสมอก็ชนะชี้ไปที่เวสต์แฮมครับ ลาลิกาสเปนบาร์ซ่ากับคาดิสบาร์เซโลนาเจอคาดิสบาร์เซโลนาเหนือกว่าคาดิส 1.75 สเต็ปชี้ไปที่บาร์ซ่าครับยิงคาดิสกระจาย นะครับ2ดอกต้องมีดูแล้วบาร์ซ่าน่าจะถล่มคาดิส 3-0 หรือชนะ 4-1 อะไรอย่างเงี้ย นะครับต้องมีครับต้องได้ หลังจากที่เกมแรกได้แค่เสมอเคดาเฟ่มาแบบอึดอัดดูแล้วเกมนี้น่าจะถล่มแหลก เบติสกับแอตมาดริด เบติสแอตมาดริดแอตมาดริดเหนือกว่า 0.5 สเต็ป ชี้ไปที่เบติสครับไม่แพ้คาบ้าน หลังจากที่เกมแรกไปชนะทีมเก่าตัวเองครับมานูเอล เปเยกินี่ นะครับเบติสบุกชนะ เบียร์เลยเอา 2-1 นะครับเกมนี้ก็ดูแล้วเบติสแค่ไม่แพ้ก็ได้เฮแล้วครับ คิโรนากับเคตาเฟ่คู่นี้ผมว่าเสมอกันเพราะฉะนั้นถ้าออกมาคิโรนาเหนือกว่า 0.5 สเต็ปชี้ไปที่เคตาเฟ่ครับไม่แพ้ได้คะแนนกลับบ้าน กัลโช่เซเรียอาซัสซูโอโลกับอตาลันตาชี้ไปที่ อตาลันตาครับบุกไปเฉือนชนะ2-1 อตาลันตาเหนือกว่า 0.5 สเต็ปถ้าออกมา 0.5 สเต็ปก็อตาลันตาไปเลยครับ ใส่อตาลันตาไปได้เลย แล้วก็โรม่ากับซาแล โรม่ากับซาแลโรม่าเหนือกว่า1สเต็ปชี้ไปที่โรม่าครับมีสิทธิ์ได้ 2-0 ไม่ใช่ได้ 2-1 2-0 3-0 3-1 โรม่าครับวันนี้ ถึงแม้ว่าซาเลตาน่าโกจะค่อนข้างเหนียวนะอย่างเกโมโอชัวนะครับทีมชาติเม็กซิโกก็ตาม แต่ ด้วย กลิ่นของมูรินโญ่ได้เล่นในโอลิมปิกสเตเดียมกรุงโรม นะครับหรือโอลิมปิโกสตาดิโอ นะครับ เลเช่ลาซิโอลาซิโอจะบุกเฉือน2-1เพราะนั้นถ้าเหลือกว่า 0.5 สเต็ปชี้ไปที่ลาซิโอครับ อินซีฟ้าขาวจะบุกชนะถึงถิ่นของหมาป่าปูเยียเลย แล้วก็อูดิกับยูเว่นะครับอูดิกับยูเว่ยูเว่เหนือกว่า 0.5 สเต็ปชี้ไปที่ยูเว่ครับจะบุกชนะอูดิ 1-0 หรือ 2-1 ไม่ขาดลอยครับแต่แค่นี้ก็เพียงพอให้ พวกเขาผ่านแฮนดิแคปไปได้3คะแนนด้วย บุนเดสลีกาเยอรมันยูนิโอนเบอร์ลินกับไมล์ยูนิโอนเบอร์ลินเหนือกว่าไมล์ 0.5 สเต็ปชี้ไปที่ยูนิโอนเบอร์ลินครับจะชนะไมล์ 2-1 แล้วก็ได้3คะแนนครับจัดไปครับเจ้าถิ่นครับ ขวัญใจชนชั้นแรงงาน แล้วก็ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตดาร์มสตัดแฟรงก์เฟิร์ตเหนือกว่าดาร์มสตัด 1.25 สเต็ปผมว่าแพงไปครับชี้ไปที่ดาร์มสตัดครับแพ้ไม่ถึง2ดอกแพ้อย่างเก่งดอกเดียวชี้ไปที่ดาร์มสตัดแต่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้3คะแนนนะ <coughs> แล้วก็ลิวกับน้องในลีกเอิงฝรั่งเศส ลิวเหนือกว่า 1.25 สเต็ปโหดมากครับชี้ไปที่น้องครับแพ้ไม่ถึง2ดอก ดีไม่ดีบุกเสมอลิวดีไม่ดีบุกชนะลิว นะครับ แล้วก็เลออาร์ฟกับแบด ผมว่าคู่นี้น่าจะออกเสมอสูงมากแล้วถ้าเลทมาเสมอชี้ไปที่ แบดดีกว่า ไม่น่าแพ้เลออาร์ฟ แล้วก็พีเมดัตฮอลแลนด์ ขอคู่เดียวครับอาร์เกซีวาวายกับอาซักอักมา อาซักอักมาบุกไปเหนือกว่า1สเต็ปชี้ไปที่อาซักอักมาบุกชนะแน่นอนรอดอกที่2เท่านั้นเองนะว่าจะมาไหมถ้ามาก็ สบาย <laughs> ลูบปากรอเลยนะครับ โอเคแล้วก็พี่ไม่ใช่พี่เมียแชมป์ไม่ใช่อังกฤษนอริชกับมีวอลใช่ไหมลองวิเคราะห์กันขำๆนะนอริชกับมีวอล นอริชเหนือกว่ามีวอล 0.5 สเต็ป ชี้ไปที่มีวอลครับ บุกไปเสมอกับนอริชเพราะนั้นเกมนี้นอริช ไม่ชนะก็ไม่พอครับชี้ไปที่มีวอลครับได้2มุมครับชนะก็ได้เสมอก็ได้ โอเคครับประมาณนี้ครับกับ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ Daily Soccer ฟุตบอลรายวัน